สวัสดีค่ะ พอดีวันนี้ได้พักแป๊บหนึ่งเลยจะทำวิดีโอนะคะ เกี่ยวกับภาษาอังกฤษเราเรียกมันว่า verb phrase นะคะที่กลุ่มคำนะคะในภาษาอังกฤษที่ขึ้นต้นด้วยคำกริยานะคะ วันนี้ก็จะเป็นกลุ่มคำที่ขึ้นต้นด้วย go นะคะไหนๆเราก็ไปไหนกันได้น้อยนะคะ หรือว่าแทบจะแบบไปไกลจากที่พักของตัวเองยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่ <laughs> หรือว่าก็ช่วงนี้ก็อยู่ห้องหรืออยู่บ้านอยู่บริเวณหมู่บ้านอะไรเงี้ยนะคะ เพื่อป้องกันตัวเองไว้ก่อนนะคะ แต่ถ้าใครหลีกเลี่ยงไปข้างนอกไม่ได้ก็ใช้เวลาอยู่ข้างนอกให้ได้แบบน้อยที่สุดนะคะ ไม่ไม่สักไม่กี่ชั่วโมงหรือว่าใกล้ๆก็พอ โอเคค่ะ วันนี้จะเป็น verb phrase นะคะ หรือกลุ่มกลุ่มคำหรือวลีที่ขึ้นต้นด้วยคำว่า go นะคะ ที่แปลว่าไปนะคะ ในภาษาอังกฤษเราจะใช้ go กับอะไรบ้างนะคะ อันแรกคำกลุ่มแรกก็จะเป็นไปเดินเล่นนะคะ ในภาษาอังกฤษเราจะพูดว่า go for a walk go for a walk นะคะ ก็ถ้าใครเปิดคลิปนี้ดูก็ลองฝึกออกเสียงตามนะคะ go for a walk คือถ้าเรายังพูดเร็วๆไม่ได้ เราก็พูดฝึกพูดช้าๆ ชัดๆ ไปก่อนนะคะ เพื่อที่ต่างชาติหรือคนที่เขาใช้ภาษาอังกฤษนะคะ จะได้ฟังเรารู้เรื่องบ้างนะ <laughs> โอเคค่ะคำที่สองนะคะ จะเป็นไปตามถนน หรือว่าไปตามถนนเล็กๆ เราเรียกเราเรียกว่า go along the street go along the street นะคะก็คือไปตามถนนเนี่ยแหละนะคะ ต่อไปนะคะอออกจากโรงแรมนะคะ go out of the hotel go out of the hotel โอเคไปนะคะ ถ้าแบบไปรอบๆหมู่บ้าน เราจะพูดว่าอะไรดี go round the village go round the village โอเคนะคะต่อไปค่ะ ไปตามถนนเส้นนี้นะนะ เราจะพูดว่า go along this road go along this road อืม ไม่ยากเนาะลองลองฝึกออกเสียงตามนะคะนะฮะต่อไปค่ะ โอ้ ผ่านโรงแรมนี้นะคะ go past the hotel go past the hotel โอเค ต่อไปนะคะอ๋อลงบันไดนะคะนะ Go down the steps. Go down the steps. อืม ทีนี้ถ้าใครแบบจะแบบทะลุหมู่บ้านนี้ไปเลยนะคะ แบบผ่านทั้งตั้งแต่ปากซอยยันท้ายซอยของหมู่บ้านนะคะ เราเรียกว่า go through the village. Go through the village. โอเค หมู่บ้าน village ไม่ไม่ยากค่ะ มันมีแค่ ge ข้างหลังจืดนิดหน่อยนะคะ ต่อไปถ้าจะแบบทะลุผ่านทั้งสวนเลยนะคะ สวนสาธารณะนะคะ เราเรียกว่า go through the park. Go through the park. เราใช้คำว่า through กับการที่เราเดินทะลุนะคะ จากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย เราใช้คำว่า through go through นะคะ ต่อไป ว้าว คงจะไม่ได้ออกนะ ไปไหนนะคะ <laughs> Go out tonight. Go out tonight. ออกไปคืนนี้ออกไปข้างนอกอะไรเงี้ยนะคะ อันนี้ก็ฝันไปก่อนนะคะ Go to the beach. Go to the beach. เอออยากไปชายหาดกันไหม ชายทะเลน่ต่อไปนะคะ อันนี้เข้านอนนะคะ เราเรียกว่า go to bed. Go to bed. โอเค ต่อไปถ้าไปหาหมอฟันนะคะ เราจะบอกว่า go to the dentist. Go to the dentist. อู้อันนี้ง่ายนะคะ โอเค ถ้าเราบอกว่าไปไกลๆสักหน่อยก็จะเป็น go away นะ มันจะมีอีกอันหนึ่งคือไปให้พ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ go away. Go away. โอเค let's see มันจะมีอีกอันหนึ่งนะคะที่แบบถ้าคนที่ใช้คำว่า go บ่อยๆ มันจะมีกฎอยู่กลุ่มหนึ่งที่ go ตามด้วย verb ing ได้นะคะ ก็จะมีอะไรบ้างอ่ะมาดูนะคะ go fishing. Go fishing แปลว่าไปตกปลานะฮะ อันนี้ go scuba diving. Go scuba diving อู้ใครไปดำน้ำลึกได้นะคะ ก็จะใช้คำนี้เลย go scuba diving. Go sightseeing. Go sightseeing อันนี้เราใช้ตอนที่เราแบบไปเที่ยวชมตามวัดตามวาตามสถานที่ต่างๆนะคะ go sightseeing โอ้คำนี้ถ้าใครไปได้บ่อยๆก็ดีนะคะก็วิ่งเหยาะๆนะคะ go jogging. Go jogging. ช่วงนี้ก็ต้องพยายามทำยังไงก็ได้ให้ปอดเราแข็งแรงนะคะ พร้อมสู้ไวรัสสุดฤทธิ์ <laughs> ใช่ โอเค next อันนี้บ้านเราไม่มีเนาะ go skiing. Go skiing นะคะ ต่อไป go sailing go sailing อู้อันนี้ไปเล่นเรือใบนะคะ ก็อิจฉาบ้านใครอยู่ใกล้ทะเลก็ go sailing ได้นะคะ Next อันต่อไป go riding go riding อันนี้ไปขี่จักรยานนะคะ หรือไปขี่มอเตอร์ไซค์ก็ได้นะคะ go riding เอาไปนะช่วงนี้ใครสามารถ <laughs> go shopping go shopping อืมไปซื้อของนะคะต่อไป go surfing go surfing นะคะ อันนี้ไปเล่นเซิร์ฟนะคะ ต่อไปค่ะ go camping โอ้ปิดเทอมเด็กๆ ไม่ได้ไป camping กันเท่าไหร่แล้วนะคะช่วงปิดเทอมนี้เศร้านิดหนึ่ง go camping โอเค go hiking go hiking ก็คือเดินทางไกลนะคะ go hiking นะต่อไป Ooh, I miss this one go swimming go swimming I can't go swimming nowadays anyway อ่าโอเค ทุกคนลองฝึกออกเสียงดูนะคะคำไหนใครที่ยังใช้ไม่เป็นลองดูนะคะว่ามันมีกลุ่มคำที่ใช้ go ขึ้นต้นเนี่ย แล้วเราพูดเป็นกลุ่มๆ เวลาเราพูดภาษาอังกฤษมันจะนึกได้เร็วขึ้นนะคะ โอเค อยู่บ้านก็ฝึกภาษาอังกฤษได้นะคะ Keep practicing โอเค bye bye.